นะส่วนช่วงอุ่นใจ Cyber วันนี้นะคะคุณผู้ชมจะพาไปติดตามปัญหาการบูลลี่กันในโลกออนไลน์นะคะเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามจริงๆค่ะ
อืม
AIS อุ่นใจ Cyber ใช้ชีวิตออนไลน์ปลอดภัยไปกับ AIS
คือ AIS เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานนะคะที่เห็นความสำคัญของปัญหานี้ค่ะเขาผุดโปรเจกต์หนึ่งคุณผู้ชมเป็นโครงการที่เรียกว่า Please call me by my name อ่ะโปรดเรียกฉันด้วยชื่อฉันเป็นการที่จะขอให้หยุดกลั่นแกล้งกันบนโลกออนไลน์นะคะ คือวันศุกร์ที่ 3 เดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะจะถูกกำหนดให้เป็นวันหยุดการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์หรือว่า Stop Cyberbullying Day AIS โดย
เออ
AIS อุ่นใจ Cyber ในฐานะเพื่อนคู่คิดดิจิทัลเพื่อคนไทยทุกเจเนอเรชันก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้าใจให้รู้เท่าทันให้รับมือกับปัญหาการระรานทางไซเบอร์ทุกรูปแบบ ปีนี้เนี่ย AIS อุ่นใจ Cyber เขาสะท้อนปัญหาการเรียกชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่ชื่อจริงเขา
ครับ เออ
ล้อเลียนเขาอะผ่านแนวคิด Please call me by my name โปรดเรียกฉันด้วยชื่อฉัน
อืม
คำเรียกที่สะท้อนถึงเพศรูปร่างสีผิวเอาง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
มีคนเรียกดำ
อ้วน
อ้วน
เออ
ตลกตุ๊ดอย่างเงี้ย
อืม
คือผู้เรียกอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาจริงจังนะคะ
ครับ
แต่คนถูกเรียกเนี่ยเขาไม่สนุก
ใช
แล้วเขาไม่ชื่นชอบด้วยนะคะเพราะมันอาจจะเป็นปมอะไรอยู่ในใจเขา
่ จริงคือเด็กๆทุกคนมักจะถูกเรียกเนี่ยไอ้อ้วนไว้ก่อนเลีย
ม อ้วนไม่เท่าไหร่มันจะมีคำที่มัน
ที่มันแรงกว่าเนี้ยเอออืม
ไม่น่ารักกว่านั้นอีกหลายๆคำนะคะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการกลั่นแกล้งทางออนไลน์ที่สร้างปมในใจเนี่ยอย่างเห็นไหมอย่างที่บอกพี่บอกอ่ะอ้วนสำหรับเราไม่บอกไม่เป็นไรแต่สำหรับบางคนเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ ใช่ จริงบางคนเซนซิทิฟมากนะเออ
สำหรับบางคนเป็นเรื่องใหญ่มากแบบนี้เป็นต้นนะคะคือสิ่งเหล่านี้มันกระทบต่อการใช้ชีวิตกระทบต่อปัญหาสุขภาพจิต ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวล AIS ก็เลยขอใช้โอกาสในวัน Stop Cyberbullying Day ย้ำเตือนสังคมและคนไทยในฐานะแบรนด์ที่ส่งเสริมการใช้งานอินเทอร์เน็ตและสื่อออนไลน์อย่างสังคมอย่างเหมาะสมปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะให้ผู้ใช้งานตระหนักถึงปัญหาการกลั่นแกล้งทางออนไลน์ในทุกรูปแบบหยุดพฤติกรรมการเรียกชื่อคนรอบตัวด้วยคำล้อเลียนได้โปรดเรียกชื่อฉันด้วยชื่อฉันเถอะทำให้พื้นที่โลกไซเบอร์เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัย
อืม
ทีนี้ปัญหาการระบายความโกรธหรืออารมณ์ด้านลบของเด็กวัยรุ่นจนนำไปสู่การแสดงออกผ่านสื่อสังคมออนไลน์หรือว่ามีการบูลลี่กันนะคะแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตพูดถึงเรื่องของการระบายความโกรธแบบนี้ค่ะบอกว่าวิธีง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องเบี่ยงเบนตัวเองจากความโกรธนั้นชั่วขณะเช่นดูหนังฟังเพลงหรือจะระบายความรู้สึกที่ไม่เป็นอันตรายต่อใครเช่นเขียนใส่กระดาษ
อืม ครับ
แล้วฉีกกระดาษทิ้ง
อืม
ฉีกทิ้งนะเพราะมันก็เคยมีเหมือนกันนะเขียนเสร็จแล้วเขามาเจอ
เออ ครับ เออก็กลายเป็นเรื่องราวต่อมาอีก
เขามาเจอ มันก็มีปัญหาแบบนี้อีกเหมือนกันไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยสมัยเด็กๆบางที่เขียนอะ
ครับ ใช
นะคะชกกระสอบทรายอันนี้เขาบอกว่าก็คือเราก็ไม่ได้ไปชกใครชกกระสอบทรายหรือซักผ้า
อา เออ
คุณหมอบอกซักผ้าออกแรงลงไปเยอะๆล้างจานอาจจะยัง
ล้างจานไปเลยโกรธมากล้างจาน
ล้างจานเดี๋ยวจานแตกไงถ้าระบายซักผ้าขยี้ขยี้ขยี้ได้
เออๆๆ
ให้คลายความเกรี้ยวกราดเขาเป็นการยักย้ายถ่ายเทพลังงานความโกรธไปวิธีที่สร้างสรรค์
ครับ อืม
นะคะถูบ้านก็ได้ถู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 ขัดพื้น
ถูบ้านก็ได้ขัดห้องน้ำขัดห้องน้ำ <chuckles>
ขัดห้องน้ำอันนี้จะสะอาดมากกว่าปกติเลย
อืม
นะคะหรือมองหาคนที่มีวุฒิภาวะแล้วระบายให้เขาฟังนะคะทำให้เราลำดับความคิดนั้นอีกครั้งถ้าได้คนฟังที่มีวุฒิภาวะนะคะจะช่วยจัดระเบียบความคิดเราบางทีพอพูดเสร็จอาจจะหายโกรธแล้วเนี่ยเรายังมองเห็นจุดอ่อนของตัวเองที่ต้องปรับปรุงด้วยวิธีนี้ก็ดีมากๆนะคุณผู้ชมแต่เราต้องมีเพื่อนหรือมีคนใกล้ตัวที่เขามีวุฒิภาวะนะ
อืม ใช่ ที่เราต้องไว้ใจด้วยแล้วก็สามารถที่ให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับเราได้นะครับ
ใช่นะคะหรือถ้าเป็นเด็กโตค่ะคุณผู้ชมเขียนระบายก็ได้เขียนเสร็จแล้วจับประเด็นตัวเองได้ว่าเราพลาดตรงไหนผิดตรงไหนต้องพัฒนาอะไรหาที่มาของความโกรธป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยโกรธอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะคะคือการฝึกมองข้อดีของตัวเองมองข้อดีของคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนครูโรงเรียนทำชีวิตให้มีคุณค่านอนหลับพักผ่อนให้พอดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่สำคัญสังเกตสิว่าเรานอนไม่พอเมื่อไหร่หลายคนจะหงุดหงิด
อืม ครับ ใช่ จะยิ่งเครียดเข้าไปอีกนะครับ
ใช่ออกกำลังกายตามความเหมาะสมปล่อยพลังในทิศทางที่สร้างสรรค์นะคะนะส่วนการระบายความโกรธผ่านโซเชียลมีเดียแพทย์หญิงอัมพรมองว่าเรื่องนี้สำคัญมากคือแต่ก่อนเราไม่มีโลกไซเบอร์ใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาเราโกรธเราก็ยืนบ่นให้คนใกล้ตัวฟังเขียนระบายลงในไดอารี่จ๋าของเราอันนี้ได้พอเรามีโลกโซเชียลปุ๊บเราก็ยืนบ่นแหละแต่เราอัดคลิประบายลงในโซเชียลมันกลายเป็นว่าเหมือนกับเรายืนกลางตลาดนัดแล้วถือโทรโข่งตะโกนด่าคนตะโกนว่าคนและละเมิดคนด้วยอิทธิฤทธิ์ของไซเบอร์คุณหมอเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะคะบางทีเราคิดว่าเอ๊ะก็มันเฟซเรานี่ Instagram เรานี่
อืม เออ ใช่นะครับ ครับ พื้นที่ส่วนตัวของเรานี่
แต่มันเป็นการเหมือนยืนถือโทรโข่งตะโกนด่าอยู่กลางตลาดนัดแบบนั้นเลยสิ่งที่เลวร้ายก็คือมันจะกลับมาพันตัวเรานะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการที่จะจัดการความโกรธหรือความหงุดหงิดใจเกรี้ยวกราดของเราเนี่ยให้ถูกวิธีด้วยนะคะนะด้วยความห่วงใยจาก
ครับ
AIS อุ่นใจ Cyber ห่วงใยคนไทยพร้อมที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้คนไทยอยู่บนโลกออนไลน์ได้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ